สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เชื่อว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ taste บางคนก็จะชอบอีกแบบหนึ่งบางคนก็ชอบอีกแบบหนึ่งแล้วแต่มุมมองความคิดแล้วก็ taste ของแต่ละคน ก็ขอย้ำซ้ำๆว่ามันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ ชอบอีกแนวหนึ่งชอบชุดหนังใช่ไหมฮะหรือชอบชุดแบบสบายๆบางคนก็มากับเท้าแตะ บ็อกเซอร์แล้วก็เสื้อกล้าม <laughs> แหวกแนวแม่แหวกแนวแม่ฉีกแนวฉีกแนว นะครับล่าสุดสุดว้าวเลยคู่รักหมอลำสวยหล่อซันวงศธรแล้วก็แพรวพราวแสงทองไลฟ์สไตล์ชีวิตคู่หวานตื่นเต้นมีสีสันสุดๆมีความวาไรตี้ความสีสันความคาวาอี้อ่าใส่เข้าไปครับคาวาอี้เนี่ยล่าสุดวาร์ปบินไปพักผ่อนหย่อนใจทำงานที่แดนกิมจิ นั่นก็คือเกาหลีใต้นะครับก็ไปขายสินค้าด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะประมาณว่าเกาหลีก็แค่ปากซอยอ่ะอ่ะช่วงนี้บินบ่อยบินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่าเอาตรงๆเลยไหม คือบางครั้งเนี่ย ในเมืองไทยอ่ะ ทำไมไม่รักกันนะ มีแต่ด่าเขาว่าเขาสารพัดเนี่ยเขาไปอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่มีใครด่าเขาเลย หลายคนก็อ้างว่าอ้าวก็มึงมันไม่มีใครรู้จักนะ คุณคิดอย่างนี้ไม่ถูกต้องแล้วครับ การที่เขาจะไปเมืองนอกเนี่ยบางครั้งเนี่ย เรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเขาจะรู้จักใครหรือติดต่อญาติเขาหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้าเขาไม่มีเขาคงไม่มั่นใจไปหรอกนะครับหรือถ้าจะไปจริงๆมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมารับรู้เปล่า ถูกไหมเพราะทริปเนี้ยมีแค่สองคน นะครับ งานถ่ายแฟชั่นแดนกิมจินะสวยๆก็มาทั้งเดี่ยวและคู่ เอฟ ซี ฮิวใจ ใจฟูไปตามๆกัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับไลฟ์กลุ่มปิดให้แฟนๆได้ส่องความน่ารัก เอส พี ที่เกาหลีด้วย บอกได้คำเดียวว่าโอ้ยทำไมมันช่างหวานช่างว้าวอะไรขนาดนี้เนาะเออแต่ก็ไม่วายโดนคนติอันเนี้ยคือจุดพีคเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้แพรวๆให้สั่นเนาะเวลาไปเกาหลีเนี่ยแต่ก็มีคนที่จะ ตามด่าไม่เลิก คือหาคำมาด่ามาแซะมาว่าเขามากัดเขา แหมไม่อยู่เมืองไทยแป๊บเดียวเนี่ยกัดกันเก่งจริงๆนะไม่ล่ามทรงล่ามโซ่ไว้ปล่อยให้มาเพี้ยนพลาดให้มาเห่าให้มากัดอยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรดุชิบหายนะแต่ละคนเออแต่ละตัวดีกว่าคนมันเป็นสัตว์ ประเสริฐใช่ไหมฮะเออสัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์เดรัจฉานสัตว์ประเสริฐเนี่ย มันยังรู้จิตใจคนคุณค่าของคน แล้วก็ร่ำเรียนมาเลยทำให้สัตว์ประเสริฐเป็นผู้ที่เจริญแล้ว แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยนอกจากจะไม่เจริญแล้วนะ จะไม่เจริญแล้วก็ยังทำตัวให้ไม่น่ารัก แล้วก็เป็นสิ่งไม่ดีทางสังคมนะครับ ควรทำยังไงฮะ ไหนๆก็ชอบเห่าแล้ว ชอบว่าเขาแล้ว ก็เชิญคุณไปอยู่จีนเลยจ้ะนะ ไปอยู่จีนเลยจ้ะ เยอะแยะไปหมดนะ ไปย่าง ไปอยู่จีนเพื่อไปย่าง คุณเข้าใจไหมแอดหมายถึงอะไร ไหนๆคุณก็ปากหมาแล้วอ่ะ คุณเป็นหมานะคุณไม่ใช่คนนะ ส่งกลับจีนไป ไปย่างไปนะ เออ นะครับ หลายคนเข้ามาก็ อื้อหือ นะ พลังลบมาเต็มเลย แต่งชุดนี้ในเกาหลี เขารู้เลยว่าคนไทยไปเที่ยว เพราะเกาหลีเขาไม่แต่งกันแบบนี้ อ้าว แล้วมึงจะให้เขาแต่งแบบไหน มึงจะให้เขาแต่งแบบไหนครับ บอกมาหน่อยสิครับ คุณเธอ เกาหลีเขาไม่แต่งแบบนี้ เขาแต่งตัวเรียบร้อยมาก อ่ะ เฮ้ย แต่ว่าแอดดูมองเนี่ย ก็ไม่ถึงกับแย่นะ เพราะแพรวพราวเนี่ย เขาก็มีสไตลิสต์ และอีกอย่างหนึ่งคือการเลือกเสื้อผ้าของเธอเนี่ย เธอเป็นคนชอบแต่งตัว คนสวยธรรมดาเนาะ ทีนี้เวลาแกแต่งตัวเนี่ย มันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือไม่น่ามองทีเดียว เพราะว่าการแต่งตัวของแพรวพราวเนี่ย บางคนอาจจะเป็นสายไฮแฟชั่น มองปุ๊บรู้เลยว่า อ่ะ ต้องแต่งอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ คือต้องเข้าใจนะครับว่านักร้องหมอลำซุปตาที่จะก้าวขึ้นไปเป็นดาราช่องเจ็ด มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นที่ยังไม่โอเค แต่พออยู่ไปนานๆนะครับ มาถึงว่าช่องเจ็ดเนาะ มีละคร มีอะไรที่ป้อนเข้ามาเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เราต้องขอบคุณแล้วก็เป็นประสบการณ์ เพราะว่าเทสแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างเทสช่องเจ็ดเนี่ย คือเขาจะมีคนดูแลเลย มีผู้จัดการส่วนตัว มีคนดูแล มีอะไรทุกอย่างนะครับ แต่แอดดิวไม่แน่ใจว่านิลุยเป็นผู้จัดการต่อหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนิลุยเนี่ย มันก็จะมีความจริงใจมากกว่าคนอื่นที่เรายังไม่เคยร่วมงานด้วยใช่ไหมครับ เราไม่รู้บริบทของเขาไม่รู้การทำงานของช่องเจ็ดเราไม่รู้ รู้แต่ว่าทุกวันนี้แพรวพราวมีความสุขกับน้องซันมาก นอกจากมีความสุขเนี่ย แล้วก็เขาก็จะไม่เอาเรื่องร้ายๆปัญหาต่างๆมาคิดเยอะมาคิดมาก เพราะว่ามันจะเป็นตัวบ่อนทำลายความสุขของเขาสองคน สิ่งที่เขาสองคนต้องเดินไปข้างหน้านั่นก็คือความรักความเชื่อใจ และแอดก็สาธุเลยนะ ขอให้แพรวกับซันเนี่ยรักกันนานๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากว่าจะมาเจอกันน่ะแม่งโคตรยากเลย ชีวิตคนคนหนึ่งนะครับทำงานมาทั้งชีวิตเลิกลากับสามีเก่าโดนด่าไม่เลิกโดนสาปไม่เลิกมีผู้ชายสักกี่คนที่เดินเข้ามาทำให้เรารู้จักและให้เราผูกพันเมื่อเราผูกพันแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเคยคิดว่าไม่ดีนู่นนี่นั่นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีว่า ฉันแบบรู้สึกมหัศจรรย์ใจตรงที่ว่าฉันมารู้จักกับเธอได้ยังไงมีจุดเริ่มต้นอะไรทำไมเธอถึงปกป้องฉันทำไมเธอถึงรักฉัน มันก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยรู้สึกดีเพราะว่าด้วยความเป็นแม่ลูกสองด้วยความมั่นใจก็จะค่อยๆลดหายลงไป แต่ความมั่นใจในเรื่องของการแสดงแพรวๆก็ยังเป็นนักร้องศิลปินเดี่ยวที่เอาอยู่นะครับเพราะว่าเจนประสบการณ์นะเจนเวทีเจนประสบการณ์ส่วนน้องซันที่เข้ามาใหม่เนี่ยอ่ะอาจจะไม่เจนเท่าแพรวๆแต่ว่าอย่างน้อยน้องก็เคยร้องลิเกแล้วก็อยู่ในวงลิเกมาก่อน ความกล้าแสดงออกน้องก็ถือว่ายังมีเพราะน้องก็เคยผ่านแคสติ้ง ผ่าน การเวิร์กช็อปทางช่องเจ็ดมาแล้วนะครับมันก็เป็นสิ่งดีๆนะที่เขาทั้งคู่นำพาไปในทางที่ดีสังเกตไหมครับทั้งคู่เนี่ยมักจะนำพาไปในทางที่ดีบ่อยมาก แล้วทางที่ดีก็คือเส้นทางที่มันรู้สึกโอเคแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในทุกเส้นทางเดินของแพรวซัน เนี่ยมันเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องคนที่ไปด่าเขาเนี่ย นะครับ มันเกินต้านแล้วว่าคนพวกเนี้ยคิดหาแนวมาว่าเขาคนไม่ชอบพูดอะไรก็ได้เพื่อให้คนไม่ชอบเขาเหมือนกันคือแต่ละคนก็จะพูดย้ำๆซ้ำๆนะครับเห็นก็โพสต์แชร์เต็มเกาหลีเลยค่ะแล้วพนักงานโรงแรมมีคนไทยด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเออแล้วก็แต่ละคนก็คือแรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะจนแพรวๆเนี่ยต้องออกมา รีโพสต์นะครับว่ากี่คำดูถูกกี่คำท้าทายมันก็ไม่ได้มีความหมายเท่าความสำเร็จเออนะฮะ มันไม่มีความหมายเท่าความสำเร็จหรอกเพราะว่าความสำเร็จอยู่ตรงหน้าความสำเร็จเราสู้มาด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นจุดที่เราดำเนินมาด้วยกันแพรวซันเดินจับมือกันนะครับเดินถ่ายรูปด้วยกันเดินทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะถ่ายรูปเขาจะอยู่มุมไหน เขาจะอยู่กับดอกซากุระหรือจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา นะโพสต์เป็นเป้าหมายในชีวิตอะดีแล้วเรื่องตัวเองไม่พาดพิงหรือแม้แต่แซะคนอื่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ยังสู้ไปกับแพรวๆหลายคนชอบเธอมากที่เธอไม่โต้ตอบที่เธอไม่ทำร้ายคนอื่นนะครับทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยอิจฉาเธอทำร้ายเธอเพราะอะไรสวยไง เสียดายแทนบิ๊กไง เลิกไปได้ยังไงไปเอาทำไมคนนี้คนนี้มันชาวเกาะ ทำไมไม่กลับมาคืนดีกับบิ๊ก สวยขนาดนี้เสียดายมากๆอันนี้เรื่องจริง แต่ ไอ้พวกที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงมันก็มีเหมือนกันเช่น หน้าตาก็ไม่สวยเดี๋ยวนี้แก่เดี๋ยวนี้เหี่ยวเดี๋ยวนี้ย่นเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ตลกทำอะไรคือไม่มีที่ปรึกษาหรือไง อีกคนนึงก็มนุษย์ร้อยโปรเจกต์ทำโปรเจกต์อะไรก็ไม่ขึ้นแต่ละอย่างแต่ละสิ่ง เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเนี่ย มันมีความปากแข็งมีความ รู้สึกว่าอารมณ์ของแฟนคลับฝั่งนู้นอ่ะไม่ค่อยเสถียรนะครับ ค่อนข้างที่จะแปรปรวนเหมือนคล้ายๆคนเป็นไบโพล่า แต่สมัยนี้ไบโพล่าก็ยังมียารักษานะครับทำให้หายได้ แต่บางคนที่ไม่ยอมไปรักษาแล้วรู้ตัวเองว่าป่วยหรือเปล่ากูเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กูไปด่าเขาแล้วเขาไม่ด่ากูกูรู้สึกยังไง บางคนเครียดครับที่เขาไม่ตอบกลับ ปล่อยให้เห่าเป็นหมาบ้าไปเหมือนที่แอดเคยบอกนะตั้งต้นล่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเห่าชอบกัดชอบแซะไม่เลิกเนี่ย เอากรมปศุสัตว์มาเลยนะครับมาจับไปประเทศจีนเลย นะไม่เข้าใจ ประเทศจีนเขานิยมกินหมาไม่ใช่เหรอ <laughs> นะครับช่างมันนะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปสำหรับเรื่องของแพรวพราวแสงทองก็ชีก็มั่นๆต่อไปครับเดินทางต่อไปมั่นๆต่อไปไม่ต้องมาสนใจใครชีวิตเรามันก็มีแค่นี้แหละนะครับเกิดแก่เจ็บตายเกิดมาแล้วนะครับก็ต้องแก่ใช่ไหมเพราะอายุมากขึ้น เมื่อแก่อายุมากขึ้นเนี่ย เราที่ยังมีแรงอยู่ก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไป สังคมเขาก็จะเห็นว่าเออแพรวกับซันมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้มีความรักความห่วงใยให้กับแฟนคลับนะครับ เจ็บก็คือการที่เราเนี่ยรู้สึกตัวทั้งเจ็บใจทั้งเจ็บกายทุกอย่างมันประคับประคองกันไปได้เพราะว่ายังไงความรักมันก็จะช่วยฮีลใจให้บาดแผลหรือความเจ็บเนี่ยทุเลาลง ทุเลาลงนะครับอ่าแล้วตายอ่ะ ตายเป็นสิ่งที่กลัวไหมอ่ะ ท่านผู้ชมกลัวไหมแอดถามก่อน ความตายเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเลยนะรู้เปล่า จริงๆแล้วเนี่ยความตายไม่น่ากลัว กิเลสน่ากลัวที่สุด ตายแล้วไปไหนไม่รู้แต่ เราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะตายนะครับ การเปิด ปฏิจจสมุปบาทนะครับแล้วก็ การรับฟังคำสอนของ พระพุทธเจ้า อย่างแอดดิวจะฟังอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ เขาจะชี้ให้เหตุผลต่างๆ ตายไปไหนตายทำอะไรก่อนจะตายคือมันจะนึกถึงสิ่งเก่าๆ คือถ้าเราเอาจิตของเราก่อนตายไปผูกกับอะไรเนี่ย เราก็จะเป็นห่วงสิ่งสิ่งนั้น แต่ถ้าเราตายไปแบบว่าไม่คิดอะไร เราคิดไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนตาย ตายก็จะตาหลับเป็นธรรมดานะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ดี นะ ทำงานแล้วเราประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ผ่านมานะครับ คนจะว่าเขาก็ไปหาข้อความใหม่มานะ ไปคิด create มาว่าจะว่าเขาว่ายังไง เขาไม่สนใจหรอกเขาเดินหน้านะครับ ก็ไปเที่ยวเกาหลีเจอคนเม้นตำหนิเรื่องการแต่งตัวเรื่องแต่งชุดอะไรแบบนี้นะฮะ รู้ดีมันก็มาเที่ยวเองสิ <laughs> ใช่ไหม <laughs> โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้พวกมันมาเที่ยวบ้างมันจะได้รู้ว่าแต่งตัวเป็นยังไงนะ วันนี้สวัสดีครับ